พันเอกเกียรติศักดิ์ นีวงศ์ โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเปิดเผยว่า ในช่วงเดือนรอมฎอนหรือเดือนแห่งการถือศีลอดของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่กำลังจะมาถึงในช่วงเดือนเมษายนนี้พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้มีเจตนารมณ์อันสูงสุดให้เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการทำความดีให้พี่น้องมุสลิมสามารถประกอบศาสนกิจได้อย่างเต็มที่จึงได้สั่งการเน้นย้ำในมาตรการเชิงรุกบูรณาการกำลังทั้งหน่วยทหารในพื้นที่กองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนหรืออสของฝ่ายปกครองเพื่อดูแลพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจในความปลอดภัยสูงสุดสามารถที่จะประกอบศาสนกิจได้อย่างเต็มที่โดยปัจจุบันสถานการณ์ในพื้นที่ดีขึ้นตามลำดับด้วยการได้รับความร่วมมือจากประชาชนในการแจ้งเตือนสิ่งผิดปกติให้กับภาครัฐทำให้สามารถระงับเหตุที่ผู้ก่อเหตุรุนแรงพยายามหวังทำลายชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้หลายครั้งแต่หากเมื่อใดที่มีเป้าหมายชัดโอกาสมีทางหนีพร้อมก็มักเป็นเหตุให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงสบโอกาสสร้างสถานการณ์เพื่อดำรงความมีตัวตนของกลุ่มองค์กรที่ต่อสู้กับรัฐอยู่ในขณะนี้โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ากล่าวด้วยว่าเนื่องในเดือนอันประเสริฐรอมฎอนปีนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอส่งความปรารถนาดีไปยังพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และให้ทุกคนได้มีความมั่นใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพร้อมประสานการทำงานดูแลพื้นที่ช่วยเหลือสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการประกอบศาสนกิจเนื่องในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐประจำปีนี้อย่างเต็มที่เพื่อให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมได้ประกอบศาสนกิจอย่างเต็มที่มุ่งประกอบคุณงามความดีและให้อภัยแก่กันรวมทั้งช่วยเหลือผู้ยากไร้สมความมุ่งมั่นตั้งใจในการกระทำความดีในเดือนอันประเสริฐนี้